อันนี้ก็จะคล้ายๆกันเป็นเรื่องของภาวะตัณหาที่ที่พระองค์ตรัสว่านะปุพเพเนี่ยเบื้องต้นนะของตัณหาเนาสินะเนาสิไม่มีก่อนแต่นั้นนะที่สุดนะของภาวะตัณหาเนี่ย มิได้มีก่อนแต่นั้นนะเพราะว่าตัณหาเนี่ยไม่ได้ปรากฏแต่ตัณหาเนี่ยมาปรากฏในภายหลังถ้าเราดูตรงนี้ในฉบับหลวงในมาจุลา <c oughs> าเราดูช่องที่สามทางขวาภาษาไทยนะพิกุทั้งหลายเงื่อนต้นแห่งภวะตัณหาย่อมไม่ปรากฏนะในการก่อนแต่นี้ภาวะตัณหาไม่ได้มีนะปุเพก็คือแต่ก่อนภาวะตัณหานาวสิก็คือไม่มนะีภายหลังจึงมีนะ ปัจฉาสัมพวิติภายหลังจึงมีเพราะฉะนั้นเราจึงกล่าวคำอย่างนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นภาวะตัณหาที่มีข้อนี้เป็นปัจจัยจึงปรากฏภาวะตัณหาจึงเป็นธรรมที่อาศัยเหตุอิทัปปัจยา ภาวะตัณหาติตัณหาก็เป็นอิทัพปัจจาเหมือนกันเป็นธรรมที่อาศัยเหตุถ้ากูมารไม่มีใครจะเป็นผู้มีตัณหาในเลือนน้อย ใช่ไหมกูมานก็ต้องมีนะต้องมีผู้ที่มีตนาในเลือนในน้อยนี่ตัวนี้ก็เอามาใช้ได้อีกนะเนี่ยเพราะว่า,าสิ่งนี้เป็นอิทัพปัจญยาภาวะตัณหาตาิเป็นธรรมที่มีเหตุมีปัจจัยเราจึงกล่าวคำเน เราจรึงกล่าวคำนี้อย่างนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นภาวะตัณหาที่มีข้อนี้เป็นปัจจัยจริงปรากฏนะเพราะเหตุนั้นเราจรึงกล่าวคำนี้อย่างนี้ว่าก็เมื่อเป็นเช่นนั้นภาวะตัณหามีข้อนี้เป็นปัจจัยจริงปรากฏแปลเหมือนกันทุกอัน พิก u ทั้งหลายเราย่อมกล่าวภวะตัณหาว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหารก็แสดงว่าภาวะตัณหาภาวะตัณหาอาศัยเหตุปัจจัยและภาวะตัณหาอาศัยอาหารอะไรเล่าเป็นอาหารของภวะตันหาพงศ์บอกว่าอาวิชาเป็นอาหารของภวะตัณหา อวิชาจึงเป็นเหตุของภาวะตนณหานั่นเองเพราะไม่รู้ก็เลยมีความอยากในการแสวงหาพบสร้างพบขึ้นอันนี้ถึงอยากให้ดูบาลีไปด้วยนะแล้วก็ดูการแปลของหลายๆสำนัก รู้สึกว่าเวลาเราศึกษาปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเราเข้าใจคำว่าปฏิจจสมุปปนธรรมได้ได้ดีขึ้นนะว่าเป็นธรรมชาติที่ที่อาศัยเหตุคำว่าธรรมชาติที่อาศัยเหตุนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยเอ้ยอยู่ๆสิ่งนี้ทำไมมีต้องมีเหตุนะใช่ไหมอันนี้นำไปใช้ได้กับ กับการทำงานกับอะไรต่ออะไรทั้งหมดเลยยิ่งพูดถึงเรื่องเรื่องของการสืบสวนสอบสวนนี่นะใช้ได้เยอะเลยนะเออคำนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะมันต้องมีเหตุนะไม่มีเหตุคงไม่พูดอย่างนี้ก็ต้องอาศัยเหตนะุอาศัยเหตุอันนี้เกิดขึ้นจริงได้พูดอย่างนี้นะเออผล หรือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุจริงปรากฏอเนี่ยตรงนี้โอ้โหเอาไปใช้ได้เยอะเลยอะ่ะเพราะเป็นหลักการเลยนะหลักการต้นเลยอะ่ะนะที่อย่างที่อพิขุอาัาชิอะ่ะนะก็บอกกับภาษาลิบุตรเนี่ยตถาคตเนี่ยกล่าวทำมันเป็นเหตุเนี่ยนะแล้วก็บอกเหตุนะ แล้วก็บอกความดับของเหตุเนี่ยพรนั้นทำทั้งหลายเนี่ยมันเกิดแต่เหตุนะบอกเหตุที่มาแล้วบอกความดับเหตุนะเนี่ยอย่างเงี้ยอืมฟังปุ๊บแค่นี้เข้าใจเลยเห็นนะด้วยความที่ปัญญินรีแต่ละคนไม่เท่ากันนะอืมภาษาลีบุตรดวงตาเห็นธรรมคนในศาลายังเฉยเฉยอย บางคนบางคนบางคนอ่านเห็นแล้วอ่าทวนเรื่องพวกนี้จะได้แน่นๆนะเพื่อผู้ใหม่ก็จะได้ได้เข้าใจมากขึ้นด้วยนะ เรื่องนี้เรื่องยากๆทั้งนั้นนั่นเนี่ยแต่พอเราเสพครบไปน,นานๆก็เริ่มเป็นเรื่องง่ายนะเป็นเรื่องง่ายไปเรื่อยๆติดตามในสื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกระถาวัตถุ10อย่าง กถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเก่ากิเลสนะจะทําให้เราขูดเก่ากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะกก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสสดานะ